สวัสดีครับ วันนี้ช่อง JTV มวยไทยจะนำประวัตินักมวย จอมเข่าลอย ผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมปี 63 นั่นคือจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ นักชกมากความสามารถที่แฟนมวยหลายคนขอกันเข้ามา วันนี้ช่อง JTV มวยไทยจะมาเล่าประวัติของเขาให้ทุกท่านได้ทราบแบบละเอียดกันอีกสักครั้งครับ ก่อนไปฟังเหมือนเดิมครับ ขอกำลังใจแฟนๆช่วยสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่อง JTV มวยไทยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์มีชื่อจริงว่านายปิยชาติช่วงสุคน ชื่อเล่นชื่อปริ้น เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2544 ปัจจุบันอายุ 20 ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ 166 เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 63 กิโลกรัม ภูมิลำเนาเป็นชาวกรุงเทพ แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร มีบิดาชื่อคุณพ่อปริชาติช่วงสุคน มารดาชื่อคุณแม่ยุพิน นุพิศรี เขามีพี่น้องทั้งหมด 4 คน เขาเป็นลูกชายคนที่ 3 เรียนจบในระดับชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคม แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร เรียนจบในระดับชั้นม.ปลายจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนมหาวิทยาลัยจันทร์เกษม ชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุ 7 ขวบปี ใช้ชื่อชกครั้งแรกว่าน้องปินสอโพจักร ครูมวยคนแรกคือบอลเสือใหญ่ ค่าตัวชกครั้งแรก 200 บาท ค่าตัวชกสูงสุดที่เคยได้รับ 40,000 บาท ปัจจุบันสังกัดสายศึกเกียรติเพชร น้ำหนักชกที่ดีที่สุดคือ 126-128 ปอนด์ สไตล์การชกเป็นมวยครบเครื่องดุดันสู้ทรหด ขยันเดินชน ปล้ำตีเหนียวแน่นปอดใหญ่ปลายแรง มีเข่าลอยเป็นทีเด็ด ฉายามวย จอมเข่าลอย สีเสื้อทั้งหมดที่ใช้คือน้องปิ้นสอโพจักรและจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ไฟท์ที่ประทับใจที่สุดคือไฟท์ที่ชนะชิโร่เพชรเกียรติเพชรโดยการกระโดดเข่าลอย นักชกในดวงใจคือนรสิงห์ลูกบ้านใหญ่และอองลีสอเดชพันธ์ มีโชคสตูลและพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ มีอาจารย์จุ๊บต่อเฉลิมชัย เทพวารินเกียรติเพชร บอลเสือใหญ่ และเสมอไหนปอชัยวัฒน์เป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ซอยรัชดา 36 ซอยเสือใหญ่อุทิศ ถนนรัชดาภิเษกแขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ความใฝ่ฝันด้านการชกมวยอยากเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐาน ความใฝ่ฝันด้านอาชีพอยากเป็นตำรวจ คติประจำใจอย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ลงมือทำงานอดิเรกดูหนังฟังเพลง สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบคือทะเล ประเทศที่อยากไปคือญี่ปุ่น เกียรติประวัติด้านการชกมวย 1 แชมป์รุ่น 32 กิโลกรัมสนามมวยรังสิต 2 รางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมสนามมวยลุมพินี 3 ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี 2563 มวยไทย 7 สี สถิติการชก 5 ไฟต์หลังสุด 22 พฤศจิกายน 2563 ชนะน็อกยก 2 โดมพลันชัย 14 กุมภาพันธ์ 2564 ชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรี 4 เมษายน 2564 แพ้คะแนนชัดชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม 10 ตุลาคม 2564 แพ้คะแนนกาก้าแปะมีนบุรี และล่าสุด 19 ธันวาคม 2564 ชนะคะแนนตวงทรัพย์ส.สละชีพ เจ้าเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์ เข้าไปรู้จักกับมวยไทยครั้งแรกตั้งแต่วัย 6 ขวบ จากการเล่นวิ่งไล่ตามตรอกซอกซอยกับเพื่อนๆ แถวบริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ไปยืนดูจดๆจ้องๆดูเขาฝึกมวยที่ค่ายมวยส.โพจักร รุ่นพี่จึงชักชวนให้มาลองซ้อม ก่อนที่จะติดใจซ้อมจนได้ขึ้นชกจริง ไฟต์แรกในชีวิตที่เวทีมวยท่าน้ำนนท์ ไฟต์แรกแพ้น็อกยก 3 ได้ค่าตัว 100 บาท แต่มีคนเห็นความตั้งใจจึงอัดฉีดเพิ่มมาอีก 100 บาท เป็นรางวัลปลอบใจ หลังจากนั้นก็ชกต่อเรื่อยมา แพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไป เขาต้องหยุดชกในช่วงวิกฤตน้ำท่วมปี 2554 ก่อนจะมารู้จักกับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ที่กำลังจะทำค่ายมวยใหม่ สารวัตรเชษฐ์จึงนำเจ้าเสือใหญ่ไปฝากซ้อมที่ค่ายมวยลูกบ้านใหญ่เพื่อฝึกเข่า ก่อนที่จะย้ายกลับมาซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์หลังตั้งค่ายเสร็จสำหรับท่าเข่าลอย เจ้าเสือใหญ่ได้แรงบันดาลใจจากโทนี่จาหรือจาพนม จากภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง ช่วงแรกเขาทดลองใช้ท่ากระโดดเข่าลอยในการชก มีแต่คนด่าว่าเขาชกมั่ว ใช้ท่ายากทำไม แต่เขาไม่สนเสียงคนวิพากษ์วิจารณ์ เขาไม่ละทิ้งความพยายาม ตั้งใจฝึกฝนลองทำเรื่อยมาเกือบ 2 ปี และเขาก็ประสบผลสำเร็จครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ โดยการกระโดดเข่าลอย 2 ชั้นพลิกสถานการณ์เอาชนะน็อกชิโร่เพชรเกียรติเพชรนักชกชื่อดังชาวญี่ปุ่นที่เวทีมวยลุมพินี กลายเป็นแมตช์ที่เปลี่ยนชีวิตและทำให้ชื่อเสียงของเขาเจ้าเสือใหญ่เป็นที่รู้จักในหมู่แฟนมวยทั่วประเทศ นอกจากนั้นเขาได้ใช้ไม้ตายนี้กับอีกหลายคน เช่น ตวงทรัพย์ส.สละชีพ เพชรอัศวินมรัตนบัณฑิต เด่นสะบัวนายกเอท่าสลา เพชรสำเร็จลูกหนองย่างทอย และล่าสุดใช้กับโดมพลันชัย จนได้รับรางวัลผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมประจำปี 63 ของมวยไทยเจ็ดสี จากท่าน็อกที่ยากนี้ทำให้เขาได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันรายการ K1 World GP Tournament ปี 2019 รุ่น 57.5 กิโลกรัมในเวลาต่อมา เป็นไงบ้างครับ นี่คือประวัติเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของเจ้าเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์ นักชกวัย 20 ปี ที่มีผลงานการันตี ทางช่อง JTV มวยไทยก็ขอให้เจ้าเสือใหญ่สู้ต่อไป และขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสำหรับวันนี้ทางช่อง JTV มวยไทยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมช่วยกดแชร์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ช่อง JTV มวยไทยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ